พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันยังไม่ถอดใจ และจะยังคงทำหน้าที่แก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด โดยพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และทีมแพทย์สาธารณสุข ซึ่งทุกวันนี้เห็นใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างหนัก จึงได้สั่งการให้เร่งดูแลสวัสดิการและเบิกจ่ายให้เร็วที่สุด พร้อมย้ำว่าระบบสาธารณสุขยังไม่ล้มเหลว โดยขอให้ความมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ส่วนการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชน ได้เน้นว่าต้องเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่ยอมรับว่าขณะนี้มีการบิดเบือนข้อมูลทำให้ประชาชนสับสน ดังนั้นขอความร่วมมืออย่าเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และอย่าใช้โอกาสนี้สร้างความวุ่นวายหรือความเกลียดชัง ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนส่งต่อข่าวปลอมด้วย
ผมคิดว่าผมก็พยายามทำอย่างที่สุดแล้วโดยการฟังเสียงประชาชน แล้วก็ติดตามสถานการณ์จากคณะแพทย์หมอสาธารณสุขอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมก็ได้แต่ต้องเตือนนะต้องระมัดระวังอย่างที่ผมบอกแล้ว ถ้าเราไม่ฟังก็ไม่ได้ แต่ฟังแล้วเชื่อทุกอย่างมันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ข้อมูลอะไรมาอาจจะได้รับการแชร์มาส่งมาจากโน่นจากนี่มากรุณาเช็คซะก่อนได้ไหม
นายกรัฐมนตรีย้ำว่าตนเองไม่เคยท้อแต่รู้สึกเสียใจกับผู้สูญเสียซึ่งกังวลกรณีพบผู้ป่วยต้องรอการรักษาตัวที่บ้านและทราบว่าได้มีความพยายามติดต่อหน่วยงานเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วแต่ติดต่อได้ค่อนข้างยากดังนั้นต้องขออภัยในเรื่องนี้ซึ่งได้ปลดล็อกเปิดช่องว่างให้มากขึ้นและสามารถเดินทางไปขอรับความช่วยเหลือจากส่วนราชการต่างๆได้ทันทีรวมถึงส่งทีมเข้าไปดูแลประชาชนในชุมชนหมู่บ้านต่างๆด้วยทั้งนี้เพราะไม่อยากให้มีคนป่วยหรือเสียชีวิตที่บ้านอีก สำหรับการหารือกับคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจได้รับคำยืนยันจากสำนักงบประมาณว่ายังมีงบประมาณเพียงพอซึ่งในส่วนเงินกู้1ล้านล้านบาทเหลือประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทส่วนงบประมาณเงินกู้5 แสนล้านบาทยังไม่ได้นำออกมาใช้จึงได้สั่งการให้มีการเตรียมงบประมาณไว้ให้พร้อมโดยเฉพาะมาตรการให้ความช่วยเหลือลงไปในบางกิจการหรือบางกลุ่มเป็นพิเศษให้ทั่วถึงแล้ว